Learn Thai happily. สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูสตัง If you would like to increase your Thai vocabulary, this video can help you because today I'm going to teach you about Thai words about Chinese New Year twenty twenty-two. So you can learn a lot of Thai words that Thai people always use at this festival. You can learn from these words and examples. ปีใหม่จีน ปีใหม่จีน or เทศกาลตรุษจีน เทศกาลตรุษจีน ปีใหม่ means New Year. จีน means Chinese. เทศกาลตรุษจีน and ปีใหม่จีน have the same meaning in English. ตรุษจีนเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง และสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ตรุษจีนเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง และสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ตรุษจีนเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ means Chinese New Year officially begins. ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง means on February first, twenty twenty-two และสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ means and ends on February eleventh. การฉลองเทศกาลตรุษจีน การฉลองเทศกาลตรุษจีน การฉลอง means celebration. เทศกาลตรุษจีน means Chinese New Year. การฉลองเทศกาลตรุษจีน มีการฉลองโดยชุมชนชาวจีนทั่วโลก การฉลองเทศกาลตรุษจีน มีการฉลองโดยชุมชนชาวจีนทั่วโลก การฉลองเทศกาลตรุษจีน means the Chinese New Year celebration. มีการฉลองโดยชุมชนชาวจีนทั่วโลก means it's celebrated by Chinese communities across the world. ชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทย means Thai. เชื้อสายจีน means Chinese nationality. ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ในประเทศไทย พูดภาษาไทยได้ดีมาก ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ในประเทศไทย พูดภาษาไทยได้ดีมาก ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ในประเทศไทย means most Thai Chinese in Thailand พูดภาษาไทยได้ดีมาก means speaks Thai very well อั่งเปา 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 means red envelope in English. อั่งเปาเป็นของขวัญที่มอบให้ในงานสังสรรค์และครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีน อั่งเปาเป็นของขวัญที่มอบให้ในงานสังสรรค์และครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีน อั่งเปาเป็นของขวัญที่มอบให้ใน means red envelopes are gifts presented งานสังสรรค์และครอบครัว means at social and family gatherings ในช่วงเทศกาลตรุษจีน means during Chinese New Year. วันจ่าย วันจ่าย วัน means day จ่าย means for shopping ผู้คนจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ของขวัญให้ญาติ และอาหารในวันจ่าย ผู้คนจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ของขวัญให้ญาติ และอาหารในวันจ่าย ผู้คนจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ means people will go shopping for new clothes. ของขวัญให้ญาติและอาหาร means gifts for relatives and food ในวันจ่าย means on the day for shopping. วันเที่ยว วันเที่ยว วัน means day เที่ยว means for visiting ผู้คนจะไปเที่ยวหาเพื่อนหรือญาติในวันเที่ยว ผู้คนจะไปเที่ยวหาเพื่อนหรือญาติในวันเที่ยว ผู้คนจะไปเที่ยวหา means people will visit เพื่อนหรือญาติ means their friends or relatives ในวันเที่ยว means on a day for visiting เชิดสิงโต เชิดสิงโต เชิด means dance in this context. สิงโต means lion. การแสดงเชิดสิงโตจะนำความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีในปีหน้า การแสดงเชิดสิงโตจะนำความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีในปีหน้า การแสดงเชิดสิงโตจะนำความเจริญรุ่งเรือง means the lion's dance is performed to bring prosperity และความโชคดีในปีหน้า means and good luck for the upcoming year. เทศกาลโคมไฟ เทศกาลโคมไฟ เทศกาล means festival. โคมไฟ means lantern. เทศกาลโคมไฟเป็นหนึ่งในเทศกาลประเพณีของจีน เทศกาลโคมไฟเป็นหนึ่งในเทศกาลประเพณีของจีน เทศกาลโคมไฟเป็นหนึ่ง means the Lantern Festival is one ในเทศกาลประเพณีของจีน means of the traditional Chinese festivals. เชิดมังกร เชิดมังกร เชิด means dance. มังกร means dragon. การเชิดมังกรถูกแสดงในช่วงเทศกาลตรุษจีน การเชิดมังกรถูกแสดงในช่วงเทศกาลตรุษจีน การเชิดมังกรถูกแสดง means a dragon dance is performed ในช่วงเทศกาลตรุษจีน means during the Chinese New Year. ถวายเครื่องบูชาบรรพบุรุษ ถวายเครื่องบูชาบรรพบุรุษ ถวายเครื่องบูชา means to offer sacrifice. บรรพบุรุษ means ancestors. ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก ถวายเครื่องบูชาบรรพบุรุษ เพราะพวกเขาจะอวยพรครอบครัวตอบแทน ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก ถวายเครื่องบูชาบรรพบุรุษ เพราะพวกเขาจะอวยพรครอบครัวตอบแทน ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก means many Thai Chinese ถวายเครื่องบูชาบรรพบุรุษ means offer sacrifice to their ancestor เพราะพวกเขาจะอวยพรครอบครัวตอบแทน means because they will bless the family in return. ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาด means clean. บ้าน means the house. การทำความสะอาดบ้านเป็นสัญลักษณ์ของการขับไล่ความโชคร้ายของปีที่แล้วออกไป เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ การทำความสะอาดบ้านเป็นสัญลักษณ์ของการขับไล่ความโชคร้ายของปีที่แล้วออกไป เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ การทำความสะอาดบ้านเป็นสัญลักษณ์ของการไล่ความโชคร้ายของปีที่แล้วออกไป Means cleaning the house is symbolic of driving away the bad luck of the previous year. เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ means to allow for a new start. ขนมเทียน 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 means stuffed dough pyramid. ขนมเทียนเป็นขนมสำหรับบูชาเทศกาลตรุษจีน ขนมเทียนเป็นขนมสำหรับบูชาเทศกาลตรุษจีน ขนมเทียนเป็นขนม means stuffed dough pyramid is the dessert. สำหรับบูชาเทศกาลตรุษจีน means for Chinese New Year worship. ชุดกี่เพ้า ชุดกี่เพ้า means Mandarin gown. ชุดกี่เพ้าถูกสวมใส่โดยชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีน ชุดกี่เพ้าถูกสวมใส่โดยชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีน ชุดกี่เพ้าถูกสวมใส่โดยชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก means Mandarin gowns are worn by many Thai Chinese ในช่วงเทศกาลตรุษจีน means during the Chinese New Year. Alright, this is today's lesson video that you learned today. If you want to ask me or you have any question about them, you can leave your question below the video. I will answer you and give you more examples to learn Thai with me happily. Or if you would like to learn other topics about the Thai language or everything in Thailand, please leave your suggestion in the comment too. I will bring your suggestion to make a video and teach you on my YouTube channel or other platforms. So you can learn Thai with me regularly by subscribe my channel, Learn Thai Happily, and click the bell icon for getting the notification of my new video. When I upload my new video, you will get it immediately. And the new video will be uploaded from Sunday to Friday, so you can learn Thai with me six days a week. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูวิดีโอผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.